สวัสดีครับทุกคนน้องไบร์ทเป็น
Grimace
พี่เบสเป็น
เฟรดดี้
น้องบิงเป็น
สกิบิดี้
ทุกคนพวกเราเป็นตัวสัตว์ประหลาดทั้งนั้นเลยแต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันเราสามารถก๊อปปี้ตัวเองได้ น้องไบร์ทลองกดตัวเองสิ นั่นไงออกมาเป็นสองแล้วไบร์ทกดอีก นั่นไงยืนขึ้นไปแล้วไหนพี่เบสกดสิ อุ้ยพี่เบสไม่ออกพี่เบสตัวไม่ออก
ก็มันออกแบบส่วนตัวฮะ
เหรอ
นะ
ใช่มัน
อ๋อออก
มันออกแบบส่วนตัว
ออกแบบส่วนตัว
ออกจอไหนบิงกดสิ
ออกมันออกจอส่วนตัว
อ๋อ อ๋อออกจอส่วนตัวแต่ว่าของน้องไบร์ทอ่ะต่อขึ้นไปสามชั้นเลย ทุกคนครับรู้ไหมว่าทำไมเราต้องโคลนนิ่งตัวเองเพราะว่าเราจะได้ต่อตัวเป็นสะพานข้ามไปที่อีกตึกหนึ่งได้น้องไบร์ทถ้าเราไม่โคลนนิ่งเราไปได้ไหมลองสิ
ไปลอยได้
ไปไปถึงไหมทุกคน
ไปไม่ได้
เฮ้ย
มา
พี่ไปได้
ไปได้ไปได้
เอ้าไปได้เราเราจะมาไปแบบไม่ต้องก๊อปปี้นะไปเลยครับไปเลย
โอเค
ไป
ตามมาจูซ้ายเลยซ้ายเลย
เราขึ้นไม่ได้แล้
อ้าวน้องบิงไปไม่ได้
ว บิงตัวเล็กไง
อ๋องั้นน้องบิงต่อตัวเลยต่อตัวเลยครับ
อ๋อ
อุ้ยของน้องบิงไม่ไปของน้องบิงไปไม่ได้อะทุกคนทุกคนรอบิงด้วยสิน้องบิงทำไมไปไม่ได้ก็ไม่รู้
ตามมาจูซ้ายเลยเลย
มันอยู่ข้างบนน่ะ
น้องบิงต้องถอยออกมาบิงถอยออกมา โอเคได้แล้วได้แล้วต่อตัวขึ้นไปต่ออีกต่ออีก ได้ยังได้ยัง
เออพอแล้ว
โอเคตอนนี้เราไปกันได้แล้วครับเรายืนกันครบไหมสามคนเราอยู่กันครบยัง
ยังครับ
ไหนไหนมามาโอเคครบแล้วสามคนไปกันต่อครับ เราใช้วิธีต่อตัวเหมือนเดิม อุ้ย นี่นี่ออกมาแล้วออกมาแล้วขึ้นเลยครับ
บิง
อ๋อน้องพิงน้องพิงอย่าแกล้งคนอื่น
บิ งไม่
<laughs> ทุกคนมันแกล้งกันได้ด้วย
หนูกำลังทำอยู่ว้ายหนูตกอ่ะ
อ้าว ทำไงอะบิง
อ๋อมี
โอ
save จุด
้
อ๋อเรามาอยู่ถึงจุดนี้แล้ว
save
ทุกคนเราต้องช่วยกันนะ
หลบหน่อยส
เอาอย่างนี้ติ อนนี้เราจะไปกันทีละคนทุกคนอื่นต้องยืนรอก่อน เอาให้น้องบิงไปก่อนไบร์ทไบร์ทรอก่อน
ผมไปแล้วผมไปแล้ว
อ่ะพี่เบสนำไปก่อนนะเดี๋ยวให้น้องบิงขึ้นไปก่อนนะรอแป๊บนึงตอนนี้น้องบิงกำลังต่อชักโครกอยู่น้องบิงเขาจะตัวเล็กหน่อยต่อไปตามไบร์ทครับ
จูไอ
ไบร์ทอือหือ ยังไม่ได้ครับ โอ้โหสองอันแล้วไบร์ทใช้สองอันนะครับโอ้โหยังไม่ได้ไบร์ทต้องโคลนนิ่งอีกเอาครับเอาครับขึ้นไปได้แล้วไปตอนนี้เราครบยังครับต่อไปเดี๋ยวเรามาดูพี่เบสมั่ง
กระโดดขอบก็ได้
พี่เบสกลายเป็นตัวนี้อ่ะ
ตะตะกี้พี่กระโดดขอบแล้ว
อ๋อทุกคนถ้าเราตายอ่ะเราจะต้องกลายเป็นกลายเป็นร่างเดิมเลยดูพี่เบสสิ
เอ้ย ตะกี้ผมกระโดดขอบได้แล้วตะกี้ผมกระโดดขอบมาเลย
หนูก็ไม่ได้อะสิเนี่ยหนูไม่ได้
อ๋อ อุ้ยน้องไบร์ทน้องบิงก็กลายเป็นร่างเดิมแล้วตอนนี้น้องไบร์ทรอดคนเดียวนะ
มันก็จะง่ายอะสิ
โอ้ก็ดีดีดีไปน้องไบร์ทต่อตัวขึ้นไปครับ
อ่ามาจูซ้ายแหลซ้ายแหล
ไปครับ ปึ๊บขึ้นไป
อุ้ยหมาหมาหมา
ขึ้นแล้ว ไบร์ทอ๋อเราต้องต่อหูตรงนี้มันยากเหมือนกันนะไบร์ท
หมาหมาหมา
โอ้เราต้องต่อหลายชั้นโอเคโอเคไบร์ทเก่ง
เฮ้ย
โอเคโอเค
พ่อ
ครับ
ไม่ได้
น้องอุ้ยน้องบิงก็ออกได้แล้วน้องบิงข้ามไปได้แล้ว
อีกอันหนึ่ง
โหถ้าเป็นร่างนี้
เย้ ได้แล้ว
น้องไบร์ทก็ได้แล้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้ไบร์ทจะข้ามได้ไหมเอาใจช่วยน้องไบร์ทด้วยอึ๊บอีกนิดเดียว
อ๋อ
เอาไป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 
อ๋อนี่นี่นี่ แบบนี้ครับแบบนี้อุ้ยข้างบนมีอีกหลายตัวเลย อุ้ยได้แล้วไบร์ทได้แล้วอีกนิดเดียวไบร์ทขึ้นไปแล้ว โอเคแล้วน้องบิงล่ะน้องบิงน้องบิงเป็นร่างนี้ครับทุกคนเป็นร่างโคลนนิ่งเยอะเลย
ไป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 เลย
ตอนนี้บิงอยู่ที่เดียวกับพี่เบส
พี่เบสพี่เบสเดินไปเดินไปแล้วแล้วหนูก็ล้มเลยอ่ะ
อ๋อไม่เป็นไรตอนนี้นะครับเราจะเปลี่ยนร่างกลายเป็นมนุษย์กันทุกคนเลยเพื่อที่จะง่ายที่สุดเพราะว่ามันต่อไปบันไดได้โอเค อ๋อนี่นี่นี่น้องไบร์ทต่อไปบันไดแล้ว
อ้า
เออง่ายมากไหนอีกอันนึงต่อไปบันได นี่นี่นี่บันไดมาแล้วบันไดมาแล้วขึ้นไปเลยครับขึ้นไปเลย
เออ
เออแบบนี้ดีมาก โอเคตอนนี้ไบร์ทกับพี่เบสมาเจอกันแล้วเหลือน้องบิงอีกคนนึงรอแป๊บนึงนะสองคนนี้รอแป๊บนึงน้องบิงกำลังต่อบันไดอยู่
พี่เบส มาล่าเนื้อ
เจอแมวล่าเนื้อ
ขึ้นเลยเออบิงบิงเก่งแล้วบิงก็ไต่ขึ้นไป
ดีทุก
ไต่ขึ้นไปถูกต้องเจอยังเจอพี่ไบร์ทยัง
ดี
นี่แล้วตอนนี้เราสามคนมาเจอแมวล่าเนื้อแล้วเป็น
โอ้ โอ้ย
แมว
แมวหรือเป็นหมาครับเนี่ย
หมา
หมาเหรอแล้วเราต้องจัดการยังไงอะถ้าเข้าไปข้างในเราโดนหมากัดเลยนะ
นี่ครับ นี่
เดี๋ยวก่อนนะทุกคนพ่อแบงค์เจอน้ำปั่นอะ
เฮ้ย
อุ้ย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 หมาอุ้ยหมาหลุดเร็วเร็วรีบข้ามเร็ว
เร็ว เร็วเร็วไป
เย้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 
ตอนนี้น้องไบร์ทแล้วบิงล่ะทุกคนไม่มีใครรอบิงเลยบิงโดนหมากัด
แล้วบิ๊กบิ๊กบิ๊กใช้ร่างโคลนเร็ว
บิงเร็วโอเคต่อไปเป็นสไลเดอร์แล้วนะสไลเดอร์
เออ
ไม่ใช่เหรอเออใช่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 
ลงบันได โอเคแล้วเราต้องขึ้นไปที่ปุ่มสีแดงนั่นไง สีมันเปลี่ยนอุ้ยเหมือนมีการโจมตีกันอะ
ฮะ ไม่มันสร้างกระแสนี่
ใช่ไหม อ๋อ
นี่รีบไปเร็ว
นี่เรากำลังเดินเข้าปากคุณครูบาวนี่แล้ว
ไม่ใช่
ปากใครอ่ะปาก
เด็กเด็กปากเหม็น
อ๋อปากเด็กอุ้ยทุกคน
อุ้ยเขากิน Happy Birthday Grimace
ข้างในข้างในมีน้ำน้ำสีม่วงเต็มเลย
Grimace Shake
ข้างในมี Grimace Shake เต็มเลย
นั่นไงพี่เบสโดนเลย
เจอมา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เราต้องใช้ร่างโคลนหรือเปล่า
เชิญครับ
โอ้น้องไบร์ทใช้ร่างโคลนเป็นบันได อุ้ยแบบนี้ดีนะร่างโคลนนี้เราช่วยให้เราผ่านด่านตลอดเลยอะ
นี่ พ่อ
เฮ้ย
น้องบิงทำยังไงครับน้องบิงใช้วิธีไหน เราใช้เป็นบันไดได้นะบิง ดูสิดูพี่ไบร์ทเล่นเนี่ยนี่นี่พี่ไบร์ทเขาวางหมวกไว้อย่างนี้เลย
เฮ้ยออกออกออกมาจากตูดออกมาจากตูดแล้ว
ฮะพี่เบสออกออกตรงก้นแล้วเหรออุ้ยพี่
เออ
ไม่รู้ไม่รู้ว่าคือก้นหรือว่าอะไร
เบสไปไว น่าจะเป็นก้นนะ โอ้ตอนนี้ตอนนี้น้องไบร์ทกำลังข้ามแล้วน้องไบร์ทจะออกแล้ว
ดูดิแบบ
หนู
อุ้ยเจอหนู
หนีดีกว่า
อุ้ยหนูตัวนี้ตัวใหญ่
เออ
เร็ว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 ต่อบันไดขึ้นไป ไบร์ทไบร์ทไบร์ทมันมาทำร้ายเราอุ้ยหนูเขาอยู่เฉยๆเหรอ เขาไม่ทำร้ายใคร ไปครับขึ้นบันไดต่อครับ อุ้ยอุ้ยบันไดติด
ใบขึ้นบันใบสร้างบันไดเกิน
บันได บันไดเกินไปอันนึงเอาต้องเอาบันไดออก
ใช่ใช่ใช่
โอเค
อ่าจูซ้าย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 
ได้แล้วได้แล้ว
เออ
โอ้ล่างไบเยอะมาก บิงมาแล้ว
เย้ เย้
เย่เย่เย่ออกตูดแล้วออกตูด
เออ
ใช่ตูดไหมเหมือนออกมาตรงก้นเลยครับทุกคน
ใจ มันออกมาตรง ชุด
อ้าวผมลืม save
อ้าว แล้วพี่เบสกับน้องบิงล่ะ ไบร์ทลองดูซิน้องบิงออกมาหรือเปล่า
เฮ้ย
พี่เบสออกมาแล้ว
นะพี่เบสมาแล้วแล้วน้องบิงล่ะ
ด่านนี้อีกแล้ว
อ้าวเป็นด่านเดิมเหรอ
ไม่ได้ใช้ ก็ใช้บันไดก็ได้นี่
ใช้บันไดเหมือนเดิม ใช่ใช่โอเค ขึ้นไปครับ
เชียวมาเชียวมาเชียวมา
เราจะใช้ร่างกายของเรานะครับ โคลนนิ่งเป็นบันได
เอาอะไรเนี่ย
โหบันไดมันขึ้นไปอยู่ข้างบน ไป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  ตอนนี้นะครับ น้องไบร์ทมาเจอกับน้ำปั่นอีกแล้ว เป็นน้ำสีม่วงนะครับ หกเต็มเลย เราโดนได้ไหม
เนี่ย
Grimace Shake
มันโดนไม่ได้มันจะเลื่อนรถ
อุ้ย โดนเราเลือดลดด้วย แต่มันมีของหวานเยอะเลยนะ
พ่อหนูอยู่ตรงนี
ไหนหนู้มาแล้วเหรอ หนูตามมาได้เลยครับ น้องบิงออกมา แล้ว
Grimace Shake
พ่อหนูอยู่ในน้ำหนูอยู่ในน้ำ
Happy birthday
หนูเข้ามาในน้ำปั่นเหรอ แต่หนูกินหรือเปล่า
ไม่ได้กินละ
น้ำปั่น
โอ
น้ำปั่น้มันหกออกมาเต็มเลย
มาแล้ว
ตามพี่ไบร์ทมาเลย ทันแล้วใช่ไหมบิง เก่งมากครับ
เราเราต้องปีนขึ้นไปเหรออ๋อใช่เราต้องปีนขึ้นไป
โอเค
เฮ้ยหอไอเฟล
ฮะ พี่เบส
หอ
ข้างหน้ามีหอไอเฟลเหรอ
ลบลบลบ
หอไอเฟล
โอ้โห เราต้องปีนขึ้นไป
เอาละแล้วทำไมชอบมาแต่ตรงนี้อ่ะ
โอเคโอเค มัน มันมีหลายเสา แบ่งกัน แบ่งกันคนละเสา โอเค ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วไบร์ทเก่งมาก กระโดด กระโดด
โอ้ยมันมีเทพีเสรีภาพด้วยอะ
ฮะ เออใช่ใช่
ใช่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 
มีของประเทศอเมริกาด้วย
เทพีเสรีภาพ
เราต้องขึ้นไปสู่จุดยอดด้านบนนะ
โอ้ย
มันยากอะหนูเล่นไม่ค่อยได้
อึ๊บโอเค
ไปใกล้จะไปเลย
ใช่ใช่แบบนั้นละบิง บิงแบบนั้นแหละถูกต้อง พอแล้วพอแล้ว ขึ้นได้เลย
นี่ไง
อุ้ยน้องไบร์ทขึ้นมาจุดสุดแล้ว
เอ้า
จุดสุดของประเทศฝรั่งเศส
หนูขึ้นมันยากอ่ะพ่อบอกให้พอ
พี่เบส โอเค โอเค งั้นไม่เป็นไร งั้นน้องบิงพักก่อนก็ได้ เพราะว่าตรงเนี้ยมันเริ่มยาก ถ้าเด็กเล็กอาจจะเล่นไม่ผ่านนะ ต้องเป็นเด็กโต
เออ
เพราะว่าเราต้องโคลนนิ่งให้ถูกจังหวะ
เอ้า
ดูสิขนาดพี่เบสยังตกเลยครับทุกคน แต่ตอนนี้น้องไบร์ทขึ้นมาสู่จุดด้านบนนะ ถ้าเรามองเราจะเห็นด่านต่อไปที่เป็นกรงลวดด้วยทุกคน เหมือนเป็นคุก
ห้อยห้อยห้อย
น้องไบร์ทนำไปเลยครับ นำเพื่อนๆไปเลยใช่
ไปเลยเหรอ
ตรงนี้เดินได้ไหมครับเนี่ย
เดินได้
ไปครับไปครับ
มันไม่ตก
ตรงนี้เดินได้ครับ โอ้โห เจอจุด save แล้ว แล้วเราก็ต้องปีนขึ้นไปครับ โอเค ค่อยๆไปครับ นี่ไง เป็นกรงลวดจริงๆด้วย เป็นเหมือนห้องขังเลย โอ้โห แต่น้องไบร์ทใช้บันไดได้คล่องมาก ปีนขึ้นไปครับ ปีนขึ้นไป ปีนขึ้นไป แล้วข้างหน้าเจอ Grimace Shake อีกตัวหนึ่งครับ
พี่เบสอ่ะ
ไปครับ ตรงนี้โดนไม่ได้ใช่ไหม ห้ามโดนลวด เพราะมันเป็นลวดไฟฟ้า อุ้ย นั่นไง นั่นไง
โดนลวดแล้วเริ่ม
ไบร์ทเลือดลดเลย ไม่ใช่ลวดเลอะนะ เลือดลด
ลวดรถ
<laughs> น้องไบร์ทเข้ากามข้ามไปเลยครับ
วู
โอ้โห
้
โอ้โห
ไปตามต่อไปแล้วเหรอ
ต่อไปไปถึงเทพีเสรีภาพแล้วนะ
พ่อ
ว่าไงครับ
ทำไมมันปลิวไปได้
โอ้ของน้องบิงมันปิวเหรอพ่อไม่รู้อ่ะพ่อก็เล่นไม่เก่งมาแล้วพี่เบสมา
พ่อ
เดย์กริมิส
แล้ว พี่อุ้ยพี่เบสเดินทะลุมาเลย
พี่เบสเดินได้
<laughs> เก่งมากเลือดมันลดนิดเดียวเราสู้ได้ใช่ไหม
แล้วแล้วเราต้อง แล้วเราต้องทำยังไงอ่ะ
อุ้ยพี่เบสเขาฉลาดนะเพราะมันมีมันมีจุด
เราเราเราต้องลงไปข้างล่าง
save เยอะพี่เบสก็ใช้วิธีแบบเลือดลดได้เลย
อุ้ย
โอ้เจอโดนัทด้วยโอเคทุกคนครับน้องบิงก็มาได้นะ
โดนัทสแปม ไปแล้วไปแล้วไปแล้วพี่ไปแล้วพี่ไปแล้ว
ต้องมองข้างบนไปครับไปครับเดี๋ยวน้องบิงจะเดี๋ยวน้องบิงตามมาพวกเรานำไปก่อนได้ โอ้ยแต่อันนี้ยากแล้วอะ เริ่มเจออันยากแล้วอะ
เอาอะไร
ต้องต่อบันไดคือแบบยี่สิบชั้นเลยอะ
โอ้ เร็ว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 
ดูสิน้องไบร์ทต่อยี่สิบชั้นแล้วน้องไบร์ทก็ขึ้นมาได้
โอ้เย่สวัสดีเพื่อน
หวัดดีเพื่อนหน้าตาเหมือนกันเลยนะเพื่อน <laughs> ทุกคนเรามาเจอกับหน้า Happy Birthday Grimace อีกตัวหนึ่งแล้ว
ลงเลยเหรอ
กุยเมเช็คอะ
ใช่ Grimace Shake
เอ้า
อุ้ย
อะไรน่ะ
ถ้าเราเข้าไปเราตายเหรอ ตายไหม ตายจริงๆด้วย
ตาย
เอาแต่ผมไม่ตายผมมาเกิดที่ไหนก็ไม่รู้อะ
เอาทำไมอ่ะ
อ้าวเราต้องเข้าแบบไหนล่ะทุกคน
เราต้องไอ้นี่ลิฟต์มันหรือเปล่า
โห โห
ใช่เราต้องทำยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
มาเกิดตรงเนี้ย
ไม่ต้องไอ้ดีลิ้นมันหรือเปล่ากระโดดตรงลิ้นมัน
เอาเอาใหม่ครับเดี๋ยวน้องไบร์ทจะต่อแถวขึ้นไปใหม่เราจะลองเข้าไปในปากของ Grimace อีกครั้งหนึ่ง ไปครับไบร์ทไบร์ทต้องไปให้โดนลิ้นสีแดงนะ
ไม่ไม่ไม่ไบไบไบกลับมาใหม่
อ๋อห้ามโดนลิ้นเหรอ ยังไงครับ
ไบไบลองกลับมาใหม่
ต้องทำยังไงครับเอาตรงนี้แหละที่มันจะยาก เราไม่รู้จะเข้ายังไงเลยอ่ะ หรือว่าตรงนี้มันคือจุดจบเราเลยเข้าไม่ได้
ไม่มันมีอีก
เอ้า
เอ้าพี่เบสผ่านแล้วจุด
อ้าวอะไรอ่ะ
save ยังพี่เบสจุด save ก่อน อุ้ยพี่เบสใช้ร่างโคลนผ่านได้ อุ้ยพี่เบสเก่งนะ
เดี๋ยวเราก็ใช้ด้าน
แล้วตอนนี้เราอยู่ไหนครับเนี่ย เราเราเหมือนอยู่ในหลุมเหรอ
เก้า สิบแล้ว
มันคือหลุมอะไรครับเนี่ย
หลุมเปิดประตู
หรอ
ประตูร่างโคน
หรอ
มันจะไปจะขึ้นไป
ประตูเก็บร่างโคน
หรอประตูนี้มีร่างโคลนเยอะหรอ้
เย
สิบแปดแล้วโอเคครับทุกคนและตอนนี้เหลือน้องไบร์ทคนเดียวแล้วน้องไบร์ทกำลังต่อตัวเป็นสะพานข้ามลาวาครับ แล้วตรงนี้ก็ต้องต่อขึ้นข้างบนอีกแล้ว ต่อขึ้นไปรอดครับรอดใกล้จะถึงแล้วเดี๋ยวเราจะไปให้ถึงน้ำปั่น Grimace Shake นะครับเป็นน้ำปั่นสีม่วง
เอ้ยโยชิ
เป็นน้ำปั่นขวดใหญ่เลยใกล้แล้วอีกนิดเดียวขึ้นบันได อยู่ข้างหน้าเราแค่นั้นเอง แล้วเราต้องเข้าบ้านเหลือง
อ๋อต้องเข้า
เข้าเหรอโอเคเราจะเข้าไปในบ้านสีเหลืองครับ
ใช่ แล้วเราก็ต้องใส่ตัวเรา
ใส่ตัวเราให้ครบสิบตัว
เอา
อุ้ยตัวเราไม่ออกอีกแล้วอ๋อนั่นไงมันอยู่ข้างบนหนูต้องยืนใส่ข้างหน้าลงไปแล้วกดไปเรื่อยๆมันจะไปชนกัน อึบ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 ชนกันไปชนกันไป
ชนกันแล้วมันก็ไม่ไปไหนหรอก
เออมันไม่ไปไหนได้ไงอุ้ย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 ไปแล้วไปแล้วอีกอีกไปไปอีก เราใช้ร่างโคลนเยอะมาก
มันจะปิวอ่ะอันเนี้ย
อุ้ยไปแล้วไปแล้วเข้าไหม ได้แล้ว ทุกคนครับป้าแบงค์เปิดแสงได้แล้วเราใส่ร่างโคลนเข้าไปสิบตัว พ่อแบงค์เก่งไหม ไปไป เรามาถึงขวดน้ำแล้วขวดน้ำขวดใหญ่ไบซูมให้เพื่อนๆดูหน่อย นี่เรามาถึงเกมมัดขวดใหญ่ ใครอยากกินไหมเนี่ยไบกินไหม เราจะกินหรือเราจะไปกันต่อใกล้จะถึงจุดจบแล้วไปไปกันต่อเลยครับ
ไปตา
เราใกล้จะถึงจุดจบแล้ว
มันจะต้องไปตรงนู้นอีก
เฮ้ยจุดจบอยู่ตรงนี้ไบร์ทตรงนั้นเราผ่านมาแล้วไง ใกล้ถึงแล้ว น้องไบร์ทเป็นผู้รอดชีวิตเลยเนี่ยพี่เบสกับน้องบิงไม่รอดอ่ะ โอ้ยยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง
อีกแล้ว
โอ้ยอันนี้ยากอีกแล้วเจอตัวสูงอีกแล้ว
ต้องทำดูดูอ้อ
ทันทันทัน อุ้ยอุ้ยอุ้ยทันทันอุ้ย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 เกิดอะไรขึ้นแมงวัน ทำไมอีกแถวนึง
อีกแล้ว
ได้ได้ได้ หนูไม่เอาอีกทีหนึ่งเมื่อกี้อุ้ยถึงถึง ไปไปข้างไหนเนี่ยเราต้องสุ่มอุ้ยกระจกแตกไม่เป็นไรเรามีจุด save ไว้ กระจกมันแตกครับทุกคน อุ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรพ่อมั่งพ่อมั่งผัดกันเลือก
โอ้
ผัดกันเลือก
ก็พ่อก็ได้สองครั้งไง
ใช่พ่อได้สองอันไง พ่อเก่งไหมล่ะ
ไม่เก่งหรอก
เนี่ยอันเนี้ยไบร์ทว่าพ่อเลือกถูกปะล่ะ พ่อเลือกถูกอ้อ ก็ไบร์ทก็ได้สามอันไง อันเนี้ยไบร์ทเลือกถูกไหม
ทำไมเนี่
อุ้ยทำไมเลือกไม่ถูกสักครั้งเลยอ่ะ
ย
เราต้องซื้อน้ำปั่นกินแล้วแหละมันให้ซื้ออ่ะ พ่อเลือกถูกไหม
ฮัลโหล
ถูก อะไรนะ ต่อไปไบร์ทก็ไปผ่านแล้วเด
แขน
เอ้า ไบร์ทผ่านง่ายเลยอ่ะ
มันอะไรเนี่ย
จบแล้วครับทุกคนจุดจบเดี๋ยวเรามาดูนะว่าจุดสุดท้ายเราจะได้กินน้ำปั่นไหม
เลือกสีอะไร พ่อก็ชนะเลยสิ
ทุกคนถึงจุดจบแล้วเย้พ่อเป็นคนเก้าคนสุดท้ายเลยอ่ะ ทุกคนครับเรามาถึงจุดจบแล้วเก่งมากเลยครับทุกคนและนี่คือเกมโคลนนิ่งตัวเองนะครับแล้วก็ทำให้ตัวเราเป็นสะพานเป็นบันไดผ่านอุปสรรคไปได้งั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบิงไบค์ด้วยนะบ๊ายบายน้องไบค์รอดอยู่คนเดียวเลยนะ